มุมเฮงนะคะ
ค่ะ
ในร้านนี้สังเกตน้ำเยอะมาก
จ้ะ
เออ
แต่จะมีอยู่จุดหนึ่งที่อยากแนะนำคือน้ำตก หลายคนชอบมากเลยค่ะเรื่องของน้ำตก
ค่ะ
แต่น้ำตกห้ามเทออกเด็ดขาดนะคะ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งว่าหลายคนเนี่ยนอกเหนือจากน้ำตกเนี่ยบางคนหาอ่างน้ำบางคนหาลักษณะเป็นถ้วยที่เทน้ำแล้วก็ไหลออกตามน้ำไหลลงต่างๆเนี่ย
อ่าเคยเห็น
ห้ามไหลออกไปทางหน้าบ้านเด็ดขาดเขาบอก
ห้ามใช่ไหมคะอืม
อืม
กระแสน้ำเนี่ยสามารถพัดพาสิ่งดีๆออกไปได้
อ
ดังนั้นืน้ำเนี่ยต้องไหลเข้าเท่านั้น
ม
อ๋อ
แต่ในกรณีร้านนี้ค่ะนะคะเขาวางลักษณะน้ำหันไปข้างหน้าเห็นไหมแต่เขามีต้นไม้ขวางมีเส้นทางน้ำขวางแสดงว่าทั้งหมดเนี่ยจะต้องมาลงอยู่ในบริเวณน่านน้ำนี้
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรขวางเลยห้ามเทน้ำออกเด็ดขาดเพราะต้องบอกว่า
อ๋อ อืม
หลายคนค่ะที่อาจารย์เจอมาหลายคนเนี่ยพอน้ำเทออกปั๊บเงินหมดโดยไม่รู้ตัว
โอ๊ย
ลองสังเกตดูดีๆ
โอ
อันนี้ต้อง
้
อืม
บอกว่าเป็นหลักฮวงจุ้ยที่เขาจะระมัดระวังมากถ้าเกิดในกรณีมีน้ำเพราะสายน้ำสามารถพัดพาทุกสิ่งออกไปได้พัดพาสิ่งดีๆเข้ามาจะดีกว่าค่ะ
อืม อืมอันนี้ก็คือมุมเพลงของที่นี่คือมุมน้ำตกนั่นเอง
ถูกต้องมุมน้ำตกค่ะใช่ค่ะ